รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
สปอร์ตปังปังพบกันแบบนี้ค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์แปดโมงตรงนะคะ กับพี่น้องหล่อสวยเดียกันค่ะ
เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับอันนี้คุณพูดเองนะใครอยากด่าก็ด่าพี่เดียนะครับอย่าด่าผม
เฮ้ย โอเคได้ช่วงนี้น้องโดนเยอะ
รายการของเรานะครับเป็นรายการที่ เกี่ยวกับกีฬาแต่ว่ามากกว่ากีฬา
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องราวของกีฬาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้
ค่ะ
นี่ดูดีไหม
นี่ดูดีดูดี
ซึ่งวันนี้นะครับเรื่องแรกของเราคือช่วงรู้ไปหมดครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการนอนของคริสเตียโนโรนัลโดกัน
โอ
คุณรู้ไหม้ว่า โรนัลโดเนี่ยเขามีโค้ชแม้กระทั่งโค้ชสอนนอนเลยนะคุณ
สอนนอนเหรอ
เขานอนไม่เป็นเหรอ
โอเอ อย่างเงี้ยเหรอนอนนะ
เออ ไม่เขายากกว่านั้น
อ๋อ ยากกว่านั้น <laughs> นึกว่าแบบ
อันนี้ใครก็ทำได้ว่าแม่เราก็ทำได้ป่ะ
อ๋อ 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 โอเคนึกว่าแบบ
ใช่ครับ
อ๋อ คือนักกีฬานี่คือมีโค้ชทุกอย่างแม้กระทั่งการนอนเลยเหรอ
เออผมยังงงเลยว่าแม้กระทั่งนอนยังต้องมีโค้ชโรนัลโดอ่ะคิดดูดิ
อุ้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เอาข้อมูลดีๆแบบนี้เนี่ยในเรื่องของการนอนของเขามาเปิดเผยด้วยใครที่แบบอยากนอนหลับพักผ่อนแล้วแบบให้มีประสิทธิภาพ
ใช่ครับ เออ
ต้องรอติดตามแล้วต้องรอฟังนะคะ ว่านอนหลับยังไงให้แบบเป็นสไตล์โรนัลโด
ถูกต้องครับและช่วงเรื่องดังปังๆวันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องของโทรศัพท์มือถือคือสิ่งขัดขวางการออกกำลังกาย
อุ๊ยอันนี้เชื่อว่าแบบ
ผมก็เชื่อ
ใช่ไหมขัดขวางแล้วจริงๆไม่ใช่แค่การออกกำลังกายด้วยนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ทุกอย่าง มันกินเวลาในชีวิตของเราไปเยอะมากนะการเล่นแบบมือถือตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยเคยชินไปแล้ว
ใช
นะฮะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของชีวิตไปแล้วที่เราขาดไม่ได้
่ ถูกแต่ก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้นการเล่นมือถือขณะออกกำลังกายเนี่ยมันส่งผลถึงขั้นเป็นอันตรายเลยนะคะอันตรายยังไงเดี๋ยวมารอฟังข้อมูลกันค่ะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อืมและช่วง คิว แอนด์ เอ ครับสงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุนะครับเราจะมาถามคุณอาเรื่องของการตีกอล์ฟในหน้านี้ครับคือช่วงหน้าหนาว
อืม
ธันวามกรานี้นะฮะว่า
หนาวไปหมด
มันมีความแตกต่างยังไงกับการตีกอล์ฟในหน้าร้อนบ้านเราบ้าง
อ่า
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะมันมีผลกับการแข่งขันไหมกับผลสกอร์ไหมเดี๋ยวมารู้กันวันนี้ครับ
ค่ะ อืม หนาวขนลุก
ว้าว
<laughs>
เรื่องเกินจริงเหรอ
อ๋อเล่นกันจริงไม่แต่การถามคุณอาคือทั้งไทยและต่างประเทศด้วยเลยละกันเนาะ
เออจะได้
มันจะได้แบบมีความหน้าหนาวอย่างแท้จริง
ใช่ครับผม
ค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนช่วงหน้ารู้ไปหมดวิธีการนอนหลับสบายสไตล์โรนัลโดค่ะ
ครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับและนี่คือช่วงรู้ไปหมดเราจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีนอนหลับของคริสเตียโนโรนัลโดกันครับ
ค่ะ
วันนี้ครับถือเป็นวันครบรอบสามเดือนพอดิบพอดีเลยครับผมที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมได้กลับมาอยู่ทีมที่เรียกได้ว่าสร้างเขาขึ้นมาให้เป็นซูเปอร์สตาร์ของโลกซึ่งตอนนี้นะครับผมโรนัลโดเนี่ยอายุครบสามสิบหกปีครับยังดูดียังดูแบบฟิตหุ่น
อืม
firm อยู่ตลอดเวลา
อืม
ฟิตยิ่งกว่าตอนอายุสิบแปดซะอีก
เออ คือถ้าเกิดว่าใครไป search แบบว่าโซเชียล
รูปเก่าๆ
อ่ารูปเก่าๆ ก็จะแบบโรนัลโดจริงๆไหม เออเพราะว่า
จริงๆโรนัลโดก็ไม่ต่างจากพวกเรานะที่มาไกลพอสมควรเหมือนกัน นะครับใช้คำว่ามาไกลจริงๆคือตอนที่เขาอายุสิบหก สิบเจ็ดอย่างเงี้ยตอนที่เข้าวงการฟุตบอลที่ยังไม่รู้ว่าแฟชั่นของฟุตบอลมันคืออะไรอ่ะเขาก็จะเคยพูดกับตัวเองเหมือนกันนะว่าตอนที่เขาอายุสิบหก สิบเจ็ดเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่อ่ะเขาถึงแต่งตัวแบบนี้เขาถึงไว้ทรงผมแบบนี้มีแบบปลายผมสีทองซึ่งเขาบอกว่าเขาดูแล้วว่าผมเขาเหมือนสปาเกตตี้อะครับสีทองอ่ะ
เหมือนเส้นสปาเกตตี้อย่างเงี้ยเนาะเป็นเป็นแบบเส้นๆ
เออ
แต่ทีนี้เนี่ยกว่าเขาจะมาดูดีได้อย่างทุกวันนี้
อืม
มันก็ต้องผ่านการฝึกฝน
ใช่
แม้กระทั่งแบบว่าการกิน การเล่นฟุตบอล การนอนแฟชั่นอะไรต่างๆ
ครับ
มันก็พัฒนาไปตามวันเวลาเนาะ
ใช่ซึ่งเขาบอกว่าโรนัลโดนะครับให้ความสำคัญกับการพักฟื้นมากไม่แพ้กับการฝึกซ้อมเลย
ค่ะ
ก็คือวันหนึ่งของโรนัลโดเนี่ยนะฮะให้เวลาการนอนเยอะมาก เขาบอกว่าเขาหลับเป็นช่วงๆเนี่ยถึงห้าครั้งด้วยกันวันหนึ่ง
หรอ
แอบงีบหลับแอบงีบหลับเนี่ยห้าครั้งทำให้การฟื้นฟูร่างกายของเขาเนี่ยคือมันมีการฟื้นฟูที่เร็วแล้วก็ดีกว่าคนอื่นนะครับซึ่งโรนัลโดนะครับก็มีโค้ชด้านต่างๆก็จะเป็นโค้ชเรื่องของการฝึกซ้อมออกกำลังกายการกินควบคุมอาหารรวมถึงการนอนด้วย
ค่ะ อืม เนี่ยอยากรู้เนี่ย
อันนี้ผมงงว่าการนอนต้องมีโค้ชด้วยเหรอ
เออ
เขานอนเองไม่เป็นหรือไง
เนี่ย เนี่ย <laughs> อ๋อโรนัลโด
มันคือธรรมชาติของคนทุกคนคือทุกคนต้องนอนอยู่แล้วนึกออกไหม
อาจจะแบบเหนื่อยแล้วต้องนอนแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการนอนที่ทำให้มีประสิทธิภาพกับร่างกายสูงที่สุด
เพราะเขาคือนักฟุตบอลอาชีพ
ถูก
ที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของโลก
ใช่ค่ะ
เขาถึงให้ความสำคัญกับทุก อิริยาบถทุกกระบวนการฝึกซ้อมทุกกระบวนการพักผ่อนของเขา
ใช่ เขาก็เลยมีโค้ชเกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับนั่นก็คือ Nick Leaderhouse ค่ะเป็นโค้ชนะคะ
ครับ
สอนเกี่ยวกับเรื่องการนอนโดยเฉพาะ นิกเนี่ยเขาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการที่มาเป็นโค้ชการนอนให้กับนักฟุตบอลนะคะว่าจริงๆตัวเขาอะชอบฟุตบอลมาก
ครับผม อืม
และตัวเขาเคยเป็นนักกอล์ฟอาชีพเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน แต่ว่ามันไม่สำเร็จ
ซึ่งนิกเนี่ยนะครับเล่าว่า ได้รับเชิญให้ไปปรึกษาเรื่องการนอนครับผมที่สโมสรเรอัลมาดริด
ค่ะ
สมัยที่โค้ชนะฮะคาร์โลอันเชลอตติเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมอยู่ ซึ่งตอนนั้นนะครับเขาบอกเลยว่าตอนที่ไปยืนคุยข้างสนามฟุตบอลเนี่ยนะฮะก็นักบอลก็ซ้อมกันอยู่
ค่ะ
พอซ้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะแบบอ่ะเดินเข้าห้องพักไปอาบน้ำอาบท่าเตรียมกลับบ้านกันทุกคนเหนื่อยไงแต่วันนั้นเนี่ยนะครับโรนัลโดเนี่ยก็มาถามว่า
อืม ค่ะ
คุยอะไรกันอ่ะ คืออยากรู้ว่าคุยอะไรกัน จนได้รู้ว่าอ๋อเขาปรึกษาเรื่องของการนอนกันอยู่นะแล้วโรนัลโดเนี่ยก็สนใจครับ
อ๋อ
ก็เลยเอานิกนี่แหละเป็นโค้ชสอนเรื่องของการนอน
อุ้ยพอเล่าแค่นี้อย่างนี้เราสังเกตนิสัยโรนัลโดเลยนะเหมือนเขาเป็นคนใฝ่รู้ตลอดเวลาแล้วก็แบบเปิดใจอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
เหมือนพร้อมที่จะเปิดใจแบบว่ารับฟังเรื่องต่างๆที่เขาแบบไม่รู้แล้วแบบเออลองทำดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมนิกเนี่ยบอกว่าโรนัลโดนะครับเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อหรือว่าทำตามสิ่งที่คนอื่นพูดแต่ว่าเป็นคนที่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆมาตลอด
ค่ะ อืม
นี่คือสิ่งที่แบบเนาะ
ดีมาก
ทำให้เขาแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่ก็คือใฝ่รู้ตลอดนะคะเนี่ยนิกเขาก็เลยได้มาเป็นคนที่ดูแลเรื่องการนอนให้กับโรนัลโดในที่สุดนะคะแล้วก็ใช้วงจรการนอนหลับเนี่ยคือเป็นรอบละเก้าสิบนาทีแล้วก็สอนโรนัลโดค่ะว่าคุณต้องสะสมแบบนี้ให้ได้ครบห้ารอบในหนึ่งวัน
อืม ครับ ว้าว
ก็คืออาจจะมีการตั้งเป้าไว้เลยว่ากลางคืนเนี่ยอาจจะไม่ต้องนอนรวดเดียวก็ได้แต่ให้นอนสะสมสัก สามถึงสี่ รอบแล้วก็สะสมการงีบกลางวันต่ออีกสัก หนึ่งถึงสอง รอบก็คือทั้งวันยังไงก็ได้ให้ครบห้ารอบ
ห้ารอบรอบละเก้าสิบนาที
ใช่
ซึ่งนิกเนี่ยนะครับผมเขาเชื่อว่าการพักผ่อนรวดเดียวแปดชั่วโมงนะครับผมตั้งแต่กลางคืนเนี่ยมาถึงช่วงเช้าเนี่ยไม่ใช่การพักผ่อนที่ดีที่สุด เพราะว่าเขาบอกว่าการที่เรานอนตั้งแต่กลางคืนจนถึงเช้าเนี่ยนะฮะพอถึงช่วงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
อืม
ร่างกายจะรู้สึกอ่อนล้า ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยนะครับผมจะ มีประสิทธิภาพในการทำงานน้อยที่สุด
หรือเป็นเพราะว่ากลางคืนเรานอนรวดเดียวอย่างนี้ป่ะ
คือคิดได้ว่าแบบเออนี่ก็อาจจะพูดถูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยเชื่อว่าการที่เราแอบงีบเป็นพักๆอย่างที่บอกว่ากลางคืน
อืม
สองถึงสาม ช่วงกลางวันอีก หนึ่งถึงสอง ช่วงจะมีประสิทธิภาพในการนอนได้ดีกว่า อืม
ก็ไม่แน่นะเพราะอะไรรู้ไหมคะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเดียนะคุณผู้ชมคือเดียเนี่ยจะใส่นาฬิกาเนี้ยแม้กระทั่งการนอน
ครับ อ่ะฮะ
ก็คือเหมือนวัดแบบว่าว่าเราอะนอนหลับลึกแค่ไหน
โอ้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นาฬิกาบอกดีมาก
บอกดีมากมันจะบอกเลยว่าเราจะนอนแค่แค่แบบผิวๆนอนฝันหรือว่านอนหลับลึกมันจะบอกทุกช่วงการนอนของเราเลยแล้วเดียเคยสังเกตว่าเวลาเรานอนเนี่ยถ้าเราหลับลึกที่สุดอ่ะมันคือช่วงที่เราหลับไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นมันถึงจะ
ครับ อืม
deep sleep คือหลับลึกที่สุด
อืม
แต่พอมัน deep sleep ได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วมันจะกลับมานอนที่แบบนอนปกติอ่ะไม่ deep แล้วแล้วเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งคืน
ไม่ดีแล้ว อ่า
แต่เคยแบ่งการนอนเป็นสองช่วงเหมือนกันเพราะด้วยความที่แบบอ่ะตื่นตั้งนาฬิกามาทำธุระอะไรเงี้ยแล้วกลับไปนอนใหม่กลายเป็นว่าพอกลับไปนอนใหม่อ่ะมันก็กลับไป
ครับ อืม ดีไหม
deep ใหม่
อ่า
เออมันเหมือนกับว่าพอเราตื่นก่อนอ่ะแล้วค่อยมานอนใหม่อ่ะมันก็จะกลับไปนอนหลับลึกได้ใหม่ดีกว่าการนอนรวดเดียวอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วรู้สึกไหมว่าอีกวันหนึ่งพอเราทำงานมันมัน
สดชื่น
มันสดชื่นสดชื่นขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้น่าสนใจมาก
เออแต่อันเนี้ยอาจจะต้องแบบว่าทดลองกับตัวเองนะเพราะเราก็ไม่ไม่ไม่กล้าพูดว่าแบบเออมันต้องทำอย่างนี้ได้ผลกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ลองทดลองดูนะครับวันไหนที่เราไม่ทำงานเนาะเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยลองนอนกลางวันดูก็ได้
ใช่
พักผ่อนนะครับผม
ใช่ค่ะกับอีกหนึ่งอย่างนะคะซึ่งอันเนี้ยจำเป็นมากไม่เฉพาะแค่โรนัลโดไม่เฉพาะคนที่เป็นนักกีฬาก็คือก่อนนอนนะพยายามปิดพวกเครื่องมือสื่อสาร
อืม
หน้าจอโทรศัพท์อะไรก็ตามที่มันแบบส่องแสงสีฟ้ากับสายตาเราอย่างเงี้ยค่ะโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ทีวีอะไรอย่างเงี้ยอย่างโรนัลโดเองเขาจะปิดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนที่เขาจะนอน
ก็ในความเห็นของนิกนะครับก็สรุปไว้ว่า การที่เรานอนอย่างถูกวิธีนอนอย่างเพียงพอนะครับผมก็จะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ดี
ค่ะ
ทำให้บางทีอาการบาดเจ็บหรือว่าการเหนื่อยล้าเนี่ยมันดีขึ้นรวมถึงการสะสมความเครียดเนี่ยก็จะน้อยลงด้วย
ใช่
อืม
ลองดูค่ะวิธีการนอนของแต่ละคนเราอาจจะถนัดไม่เท่ากันแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเมื่อยล้าสุดท้ายเดี๋ยวมันจะไปพึ่งพวกกาแฟคาเฟอีนอะไรแบบนี้ระยะยาวมันก็อาจจะไม่ดีกับร่างกาย
ครับ ใช่ครับผม
นะคะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันก่อนช่วงหน้าเรื่องดังปังๆค่ะโทรศัพท์มือถือสิ่งที่ขัดขวางการออกกำลังกายสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยทีวีไดเรกชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับอันนี้คือช่วงเรื่องดังปังๆกับเรื่องโทรศัพท์มือถือคือสิ่งขัดขวางการออกกำลังกาย
แต่มันขาดไม่ได้ไง
มันขาดไม่ได้จริงๆ
มันยากมากเลยนะถ้าจะตัดใจวางโทรศัพท์มือถือไว้ไกลๆแล้วไปทำอย่างอื่นอะ
แล้วก็มาโฟกัสการออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยผมไม่เคยทำได้สักครั้งเลย
ใช่ไหมแต่ลองฟังข้อมูลต่อไปนี้นะคะว่ามันจะมีเหตุผลน้ำหนักเพียงพอให้คุณอะยอมวางโทรศัพท์ได้หรือเปล่าเพราะเขาบอกเลยว่าเข้าใจว่าปัจจุบันมือถือเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนคือมันทำอะไรได้เยอะมากส่งข้อความส่งอีเมลถ่ายรูปฟังเพลงเล่นเน็ตอะไรคือมันใช้ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันคือมันสะดวกสบายมากนะคะแล้วจริงๆมันก็มีประโยชน์บ้างเหมือนกันนะในการออกกำลังกายนะ
ใช่ครับ ครับ เรียกได้ว่าเป็นเป็นปัจจัยที่หกของชีวิตเลยก็ว่าได้
ถูก
นะครับผมก็ ผมเชื่อว่าทุกคนคงขาดไม่ได้แหละแต่ว่าเขาบอกว่าก็เป็นดาบสองคมเหมือนกัน
ใช่
กับการเล่นโทรศัพท์มือถือในขณะออกกำลังกายมีทั้งสิ่งที่ดีและมีทั้งสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ดี นะครับผมมีงานวิจัยนะครับแนะนำว่าควรอยู่ให้ห่างจากโทรศัพท์มือถือขณะออกกำลังกายเพราะว่าการส่งข้อความหรือว่าคุยโทรศัพท์เนี่ยในขณะออกกำลังกายจะสูญเสียสมดุลในการออกกำลังกายและความจริงจังในการออกกำลังกายไป
อืม สมาธิมันไม่มีไง
ไม่มีสมาธิแล้วจริงๆเลยนะเนี้ย
ใช่ จริงๆจริงๆค่ะเพราะว่าการศึกษานะคะที่ตีพิมพ์ค่ะในวารสาร Performance Enhancement and Health เนี่ยนะคะพบว่าการพิมพ์ส่งข้อความมือถือขณะที่คุณออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้เสียการทรงตัว
เออ
แล้วก็ความตั้งใจถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่เขาไม่เล่นโทรศัพท์มือถือเลยตอนออกกำลังกาย
หู แปลว่าโฟกัสของเราสมมติเราเล่นกล้ามอกอยู่งี้หรือว่าเราเล่นส่วนไหนของร่างกายแล้วเราแบบ ไปโฟกัสที่การส่งข้อความงี้ใช่ไหม
ใช่
นมเราไม่มานะ นมเราจะไม่มาเท่ากับคนที่ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือแล้วนะ
อ๋อนึกว่านมเราจะไม่มาเท่ากับนมในมือถืออ๋อ
ไม่ใช่ นมเราไม่ขึ้นกล้ามกล้ามหน้าอกเราจะไม่ขึ้นกล้ามที่เราเล่นตรงนั้นน่ะมันจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่ากับคนที่แบบเขาโฟกัสอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ ก็จริงเพราะว่าอ่ะอย่างเวลาเราไปเล่นแบบตามยิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมีเทรนเนอร์เขาก็จะบอกให้เราแบบโฟกัสหน้าท้องนะเวลาเราเล่นหน้าท้องใช่ไหม
ผมว่าจริงนะ
เออ
เพราะว่าบางทีเราคุยไลน์ค้างอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะแบบ อะไรนะครับโอเค แล้วก็วางบอกผมจะวางที่พื้นเลยผมก็เล่นต่อ
แล้วหันไปมองหน้าหน้าเทรนเนอร์ทำไง
แป๊บหนึ่งได้ไหม แล้วก็พอเล่นต่อปุ๊บเนี่ยใจเราก็จะไปบุกไปพะวงว่ายังคุยธุระอันนี้ไม่เสร็จอะ ทำให้มันเราโฟกัสไม่เต็มที่แล้วมันสูญเสียไปถึงเกือบ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่คิดดูดิ
เยอะนะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือผลของการออกกำลังกายมันหายไปเลยนะ
ใช่ครับอันนี้คือส่วนของการพิมพ์ข้อความนะครับและส่วนของการคุยโทรศัพท์ครับระหว่างการออกกำลังกายจะสูญเสียสมดุลการทรงตัวไปถึง
ค่ะ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าก็ตามนะ
ค่ะ
แต่ก็ผมว่าก็ยังเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าการคุยโทรศัพท์ในระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ย
อืม
มันสามารถทำให้เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุระหว่าง การออกกำลังกายได้
ใช่ เพราะว่าดรไมเคิลรีโบเนี่ยนะคะเขาเป็นรองศาสตราจารย์จากวิทยาลัยไฮรัมเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าผู้ศึกษาเขาบอกเลยว่าการเล่นโทรศัพท์มือถือ
ครับ
มีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยสมมติวิ่งอยู่บนลู่วิ่งก็อาจจะทำให้เราแบบสะดุดหรือหกล้มถ้าเรามัวแต่จ้องหน้าจอไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรแบบนี้อาจจะบาดเจ็บข้อเท้าพลิกหรือแบบ
อือฮึ เอ็นไขว้หน้าฉีกได้
ซึ่งโอ้โหอันตรายมากถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรเหล่านี้ขึ้นมานี่คือคุณมีสิทธิ์ที่จะแบบไม่ได้ออกกำลังกายที่คุณรักไปตลอดเลยก็ได้อะ
พักยาว พักยาวเลยนะครับแล้วคราวนี้เรื่องใหญ่เลยออกกำลังกายไม่ได้น้ำหนักขึ้นอีกเครียดอีกไปกันใหญ่นะครับผม
ใช่ เนาะ อืม ค่ะ จากงานศึกษาอีกชิ้นนะคะของดรไมเคิลเนี่ยแหละค่ะเขาเนี่ยพบว่าระหว่างการออกกำลังกาย ยี่สิบ นาที
อืม
คนที่ใช้มือถือส่งข้อความเนี่ยนะคะจะหมดเวลา สิบ นาทีไปกับห้วงเวลาของการออกกำลังกายแบบเบาๆแล้วได้ออกจริงจังจริงๆอ่ะแค่เจ็ดนาที
แค่เจ็ดนาทีโอ้โห
โหเจ็ดนาทีจากยี่สิบอ่ะ
ส่วนคนออกกำลังกายที่ไม่ใช้มือถือนะครับผมจะออกกำลังกายแบบเบาๆได้สามนาทีนะครับและจะใช้เวลาสิบสามนาทีออกกำลังกายแบบจริงจังได้
อืม อื
อ่าชัดเจนมาก
มชัดเจน
คนหนึ่งออกได้เจ็ดนาทีเวลาเล่นโทรศัพท์อีกคนหนึ่งออกได้สิบสามนาทีในยี่สิบนาที
ค่ะ
อืม
ใช่แต่เขาก็มีข่าวดีนะคะก็คือข้อดีบางอย่างสำหรับการแบบมีโทรศัพท์มือถือระหว่างที่คุณออกกำลังกายก็คือการฟังเพลง
ครับ อ่า
การฟังเพลงในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับการทรงตัวก็คือแบบคุณแค่ฟังเพลงอะตาไม่ได้ไปจดจ่อว่าแบบไอ้ท่อนต่อไปร้องว่าอะไรมันไม่มีใครทำขนาดนั้นสักเท่าไหร่
เออ ใช่ครับ
ในทางตรงกันข้ามเขาบอกว่าช่วยส่งเสริมค่ะให้เราเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้น
อืม
แล้วกลายเป็นว่าสนุกกับการออกกำลังกายมากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าให้เราเนี่ย set playlist ไว้ก่อนเลยนะว่าจะฟังเพลงอะไรบ้างไม่งั้นก็จะไปแบบกด
อืม
playlist อยู่ดีว่าจบเพลงนี้ปุ๊บเพลงอะไรต่อดีว่าก็ไปเลือกอีกอันนี้ก็คือเสียเวลาอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับ
ต้องไปหาอีก โอ้
set playlist มาเลย
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ ที่เขาบอกมานะคือการเก็บโทรศัพท์มือถือไว้ในล็อกเกอร์
จริงๆ
ที่ฟิตเนสเลย
อันเนี้ยเวลาแบบอยู่ฟิตเนสใช่ป่ะแต่ถ้าอย่างสมมติออกกำลังกายแบบข้างนอก outdoor อย่างเงี้ยการขี่จักรยานมีมือถือไปด้วยป่ะ
ครับ อืม มี ไม่แต่มันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะมันต้องจับอย่างนี้เนาะจับแฮนด์
ใช่เราก็จะเอามือถือใส่ไว้ข้างหลัง
อืม
นะครับแล้วก็ใส่หูฟังฟังเพลงซึ่งอันเนี้ยเป็นการโฟกัสที่ดีมาก
อืม พี่ทำยังไงรู้ป่ะ
ทำไง
เพราะมีความรู้สึกว่าต่อให้เราวิ่งใช่ไหมวิ่งอยู่แต่ถ้าเกิดเราพกโทรศัพท์มือถือเนี่ยอยู่ในตัวตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามันสั่นหรืออะไรนิดนึงอ่ะเราจะรู้สึกว่าถ้าสั่นบ่อยอ่ะจะหยุดดูดูแล้วกันสั่นบ่อยขนาดนี้สงสัยมีธุระสำคัญ
อ่า
จะเก็บในรถเลย
เอออันเนี้ยดีกว่า
คือเก็บไปเลยอ่ะแล้วแบบ
เสียสมาธิ
แล้วขอเวลาละกันสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่จับเลยอะไรเงี้ยไม่ดูไม่จับไม่อะไรเลย
ครับ อ่าแต่บางทีของผมมาปั่นจักรยานใช่ไหมแล้วเราแบบชำนาญไง
ทีเดียว
เราก็จะปล่อยมือเลย นี่เอาคุณดูพวกทูเดอฟองนี่เวลาเข้าเส้นชัยเขาจะแบบแย
อ่าปล่อยปล่อยปล่อยมือ
่ ใช่แต่ว่าเราเราฝึกไว้คือไม่ได้จะเข้าเส้นชัยนะเพราะเราไม่คิดจะแข่งขันอยู่แล้ว
ค่ะ <laughs> อ๋อเราก็เลยชิลได้
เราทำได้เราทำได้เราทำได้
นะคะอ่ะก็ลองดูแล้วกันว่าตัวเองเนี่ยประสิทธิภาพมากขึ้นลดลงหรือเท่าเดิมแต่ถ้าทางที่ดีปล่อยวางโทรศัพท์ไปก่อนจะดีกว่าค่ะ
ครับ ใช่ครับ
และตอนนี้ได้เวลาของ คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะสวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับ
คุณอาครับอยากทราบว่าการเล่นกอล์ฟนะครับในช่วงเดือน
มกรากุมภา
มีนา
มีนามีนาเมษาเฮ้ยคุณอา
มีนาเมษา
เนี่ยคุณอาพอร้องเพลงได้ร้องใหญ่เลยนะคะ
เนี่ย ผมว่าเราต้องทำเพลงรายการของเราคุณอา ดีไหมเป็นเพลงแบบประจำรายการ
ดีค่ะ แล้วคุณอาว่าดีไหมคะ
ไม่ดีครับ
คุณอาต้องร้องด้วยผมอยากให้คุณอาร้องแบบจะเป็นท่อนแรป
ท่อนแรปได้ไหมคะ
แล้วคือไม่ต้องแบบแรปแบบเหมือนแรปเปอร์แรปแต่เป็นเสียง signature คุณอาผมว่าเท่แล้ว
แรปแบบภาคกีฬาค่ะ
แล้วจบด้วยแบบสปอร์ตปังปังเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องมี
สงสารคุณอา
อ่ะเอาเอาเอาเข้าเรื่องจริงๆนะครับคืออยากรู้ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ
ได้
ครับ
อยากรู้ว่าการตีกอล์ฟในช่วงเนี่ยครับเดือนธันวามกรากุมภาไม่ใช่
มีนาเมษา
ธันวามกราเนี่ยที่เป็นหน้าหนาวเนี่ยมันแตกต่างจากการตีกอล์ฟในช่วงหน้าร้อนยังไงบ้าง
พูดถึงทางคนไทยหรือว่าทางทางยุโรปทางอเมริกา หรือทั้งสองทาง
ทั้งสองอย่างเลยครับ
อ่า
ยุโรปก่อนได้ไหม
อ่าแล้วแต่
ได้ค่ะ
สั้นจะสั้นๆ
คุณอาเลยครับ อ่ายุโรปสั้น
โลกตะวันตกพอหน้าหนาวนี่มันหนาวจริง
ๆอืม
คนเล่นกอล์ฟจะไม่มีความสุขเลยเพราะว่าหิมะตกเล่นไม่ได้
ครับ
ทางยุโรปเหนืออย่างสวีเดนนอร์เวย์เนี่ยเล่นได้อย่างมากก็ปีละหกเดือน
ครับ
เพราะหน้าหนาวมันยาวนานมาก เนื่องจากอยู่ขั้วโลกเหนือ
อืม
แต่ถ้าเป็นอังกฤษเป็นสกอตแลนด์ก็ต่ำลงมาหน่อย ก็ยังเล่นได้เกือบเกือบสิบสองเดือนน่ะแต่ว่าพอเข้าหน้าหนาวมันจะมีความทุกข์หน่อยเพราะว่าต้องสวมเสื้อสี่ห้าชั้นตีมันไม่สนุก
ครับ โอ้แล้ววงมันก็เนาะ
ฮะ
เออจะทางทางแขนหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นเอเชียหน้าหนาวนี่ดีเลย บ้านเราเนี่ย พฤศจิกาธันวามกราเนี่ยเป็นเดือนที่มีความสุขสำหรับนักกอล์ฟเพราะว่า
อากาศดี
บางวันอย่างอย่างเขาใหญ่เนี่ยฮะ อุณหภูมิสูงสุดบางวัน ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
อืม
นี่คือสูงสุดแล้วเหรอคะ
สูงสุดเลยอะ
โห
ต่ำสุดก็สิบแปด สิบเก้าเหมือนติดแอร์ทั้ง
ครับ
อุ้ย
สนามอะ
ครับ
มีความสุขมากแต่ถ้าไปเขาใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหนาวที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดแค่สองชั่วโมง
ดีจังเลยอ่ะ
สองชั่วโมงถึง
อืม
มีที่พักดี
ค่ะ
อย่างใกล้สนามกอล์ฟอยู่ใกล้บ้านผมเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ
ครับ
ที่กันเคยไปไหมเนี่ย
อ๋ออันนี้ผมเคยผ่านผมเคย
เบอร์เดอร์ลอด
อันนี้คือที่พักเหรอครับคือผมนึกว่าเป็นคาเฟ่นะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นโรงนาเป็นคาเฟ่อยู่ด้านด้านขวา
อ่า
แล้วข้างในขายของ
อ๋อ
มีของขายมากมาย หลังโรงนาสีเหลืองเมื่อกี้เนี่ยนะ
ครับ
เดินเข้าไปสักสิบห้าก้าวก็จะเป็นอันนี้เป็นที่พัก
อันนี้คือที่พัก
เป็นที่พักเป็นเต็นท์เป็นบ้านพักเล็กๆเป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ย เฮ้ยผมไปแต่ตอนที่แบบเห็นแต่เป็นสีเขียวหมดนะฮะน่าจะเป็นหน้าของเขาเนาะ
อ๋อนี่ที่กันไปตอนนั้นยังเป็นสีเขียวพอดอกเหลืองชัชวาลออกมันก็จะเหลืองสะพรั่งไปอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อสวยมากเลยครับ
ค่ะ
ด้านหลังก็เป็นบ้านเป็นเต็นท์
อ๋อ
เหมาะสำหรับ
คือทางทางเข้าคือทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
ผมไปแต่ข้างหน้าถ่ายรูปแล้วก็ไม่รู้ว่าคือข้างในมีที่พักแบบนี้โอ้โหสวยมากอันนี้คือมีอ่างให้แช่อย่างนี้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เดินเข้าไปใช่ไหม
อ่างแบบของญี่ปุ่นนะฮะอ่างอยู่เป็น outdoor
อืม
แช่ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะ
โอ้โห
แล้วบ้านข้างๆไม่เห็นเหรอครับเนี่ย
เขาปลูกต้นไม้แบบนี้ฮะ แม้จะเป็น outdoor แต่ไม่มีใครเห็นใครเลย
อ๋อก็
ยิ่งถ้าไปขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยโอ้โหพระจันทร์เต็มดวง
สว่างสวาย
อาบด้วยกัน
มันจะโรแมนติกใช่ไหมคะ
อาบด้วยกันสองคนมีความสุขมาก
โรแมนติก วันไหนไปบอกนะ จะไปบ้านข้างๆคุณอาบอกว่าไม่มีทางเห็นผมมีทางเห็นแน่นอน
จะไปบ้านข้างๆ <laughs> เป็นงานแหวกเหรอ
แบ่งงานแหวกต้นไม้
แหวกต้นไม้
คือถ้าไปเขาใหญ่ผมแนะนำให้พักแบบนี้ครับ
ครับ
ดีกว่าพักโรงแรม
อืมอืม
โห แล้วคุณอาถ้าเกิดว่าเราแช่น้ำอุ่นเนาะแล้วอากาศหนาวหนาวอุ้ยมันจะแบบ
เย็นๆนะ
มันจะดีอ่ะ
โอ้นี่ก็ที่พักก็แล้วใกล้สนามกอล์ฟไหมครับที่นี่
ห่างจากสนามกอล์ฟสองกิโลครึ่ง
อ๋อ
อ่าไม่ไกลมาก
สองกิโลครึ่งนี่ถือว่าใกล้มาก
ใช
เนาะความแตกต่างของหน้าหนาวกับหน้าร้อนก็คือชัดเจนเลย
่
เล่นแล้วมีความสุขเพราะบ้านเราเป็นเมืองร้อน
นะครับ อืม
ช่วงฤดูหนาวมาแล้วมันเป็นความสุขของนักกอล์ฟ
ครับ
ตากแดดแต่ไม่ร้อน
ตากแดดไม่ร้อน
อ๋อโอ้โหดีมากเลยอ่ะนี่คือถามคุณอานะคุณผู้ชมสังเกตนะตั้งแต่เราแบบมีคำถามคุณอามา นอกจากเราจะได้แบบว่าคำตอบในเรื่องที่เราสงสัยแล้วเนี่ยเราก็จะได้ความรู้ทั้งการท่องเที่ยว
ครับ ใช่ครับอาหารการกินต่างๆแต่ละที่
ทุกอย่าง
มีเอ่อแลนด์มาร์คตรงไหนที่น่าไปกินที่น่าไปแบบไปตำบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วโอ้โหที่น่าเป็นจำวัยรุ่นมาก
ใช่วัยรุ่นมาก
วัยรุ่นมากจริงแล้ววันนี้ก็คือได้ที่เที่ยวเพิ่มอีกหนึ่งที่ด้วยไม่ไกลจากกรุงเทพ
ใช่ครับผม ก็ไปดูกันได้
คุณอาไปมาหมดใช่ค่ะ
ใกล้ๆกรุงเทพบ้านเราไม่กี่ชั่วโมงถึงนะครับผมอากาศ
ใช่แล้ว
สองชั่วโมงเขาใหญ่เขาใหญ่สองชั่วโมงหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโล
ดีด้วยสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมง ครับ
นี่ได้ที่พักชิลๆแบบนี้อ่ะวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะจากคุณอาพิษณุมากๆขอบคุณค่ะคุณอ
ขอบคุณมากนะครับคุณอาค
ยินดีครับ
า
รับแล้ววันนี้นะครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับพบกันใหม่กับพวกเราครับทุกวันเสาร์แปดโมงตรงทางช่องวันแห่งนี้กับรายการ
ปอดปังปัง
สปอร์ตปังปัง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ